ด้วยอะไรนะ อ่าแล้ว ต่อไปเรื่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ เออตาใครเล่าแล้วนะ ผมไปเจอเพชรเพิ่ม ก่อนที่จะประเดิมขุดทองด้วย pickaxe เพชรยังไม่ทันเสร็จก็ได้ยินเสียงซอมบี้ ขุดเข้าไปดันเป็นที่ spawn เลยใช้ดาบ enchant แวววาวจัดการไป จากนั้นก็รีบวิ่งมาปักไฟกลัวมันเกิด
หิวข้าวแห้งหิวข้าวแห้ง
อืม
อ่ะอ้วน เบิ่งกลางน้ำเด้อ
อืม
น้ำจิ้มได้มาจากร้านพี่แปดแสนครับ
เย้ แต่เดี๋ยวทำสติกเกอร์โคตร
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปตกปลาครับ
มันแมนบอ
แมน
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะมาพบกับผมกับช่างบ้านนอกออกหาเลาะครับ วันนี้ เป็นเอ่อวันหยุดเนาะครับเนาะเด็กน้อยก็ปิดเทอมครับ สิพาเด็กน้อยไปหาตกปลา หาปลาย่างกินข้าวเออห่อข้าวห่อดิ
อืม
ไปเอาพี่
เดี๋ยว
<laughs> ลืมห่อเขาครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นไปชมไม้กันเนาะครับเนาะว่าสิพาไปตกบันไดเนาะครับเนาะ กับมื้อนี้ก็ได้เหยื่อใส่เดือนครับ เดี๋ยวตามชมอ่าไม้ทางหนาน้ำกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ไปกันสามคนครับ ไปครับน้องพี่ครับน้องเฟรมครับ แท็กซี่คือบ่คือเนาะครับเดี๋ยวตามชมนำกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ครับตามชมครับ ครับก็มาถึงหมายแล้วเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นหมายเขื่อนโคกเวงครับ ครับอันนี้ก็ที่เตรียมพร้อมกันนะครับ มากันสามคน ก็ข้างล่างก็มีป้าโดดด้วยครับ เดี๋ยวลองตกเมืองก่อนนะครับเนาะคันบ่ได้สิเอาแหลงครับ ป้าแดนนะครับ
ลงทางไหน
ตรงนี้แหละ
โอ้ไม่มาลึกบอก
ครับก็สิมา มามัดเบ็ดก่อนเนาะครับเนาะ มัดเบ็ดก่อนครับ วันนี้มาตกปลารดครับ เฮ็ดเบ็ดเอ่อ เฮ็ดเบ็ดนรกครับ เอาแบบง่ายๆเลยครับเอาแบบง่ายๆเลย พาเด็กหน่อยมาเรียนครับวันนี้ ว่าสิไปคนเดียวก็ไปบ่ได้นะครับเด็กหน่อยปิดเทอม <coughs> มัดแบบนี้เลยครับ ครับแล้วก็มาใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ เอ่อ ผมสิใส่เบ็ดเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ เป็นเบ็ดน้อยๆครับใส่ปลารดครับ ผมสิมัดยาวนะครับเนาะ มัดยาวไปนี่หาหลังครับ ครับเข้าได้แล้วเนาะครับเนาะ เห็นไหม
เห็นอยู่
ก็เฮ็ดจะสีแล้วครับเนาะมัดแบบง่ายๆเลยครับ แบบนี้ปุ๊บ เท่ากับสิมาแบบนี้ครับ ดูกับกล้องนะดูกับกล้อง นี่ครับจะได้เป็นหลังนึงเนาะครับเนาะ แบบนี้ นี่หลังที่สองครับ จะห่างกันประมาณเอ่อ คืบหนึ่งครับ ครับก็ได้ที่ก็ได้เบ็ดสองอันแล้วนะครับ สองตัวแล้วครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ได้เบ็ดหกตัวครับแนมเห็นบ่เนาะเนี่ยเนาะ เห็นน้อยครับ หกตัวเฮ้ยหาโต้ครับ เบ็ดหาโต้กัน เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อใส่เดือนครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ได้เบ็ดหกโต้ครับแนมเห็นบ่เนาะเนี่ยเนาะ เห็นน้อยครับ หกตัวเฮ้ยหาโต้ครับ เบ็ดหาโต้กัน เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อใส่เดือนครับ ครับได้เขาก็สิมาใส่เหยื่อนะครับเนาะเป็นเหยื่อใส่เดือนหน่อยครับ เกาะเลยครับ ครับกับที่ประมาณนี้นะครับเนาะ ประมาณนี้เห็นมั้ยเนาะเนาะ ประมาณนี้ครับ
โอ้ ไปแล้ว
ครับก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะก็สิเอาลงเลยครับ
ยังไม่ได้
อ่าลงเลยตียังไงวะที
ที่เป็น
นะ
วางลงเลย
ไม่
ตียากเลยเนี่ยอันนี้เนี่ย
เตี้ย แล้วก็โดนคำเด็กด้วย
อ่าได้แบบนี้ตีลงเลย
ตีไปแล้วครับ
ครับกลับมาเบื้องหลังนี่ก่อนนะครับเนาะว่าสิมีแต้มบ่ ดูหลังนี้ก่อนมีแต้มไหม เฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะพี่
นั่นเอาแล้วเอาแล้วโดนแล้วอ้าวปลาอะไรนะ
เอา
โอ้ย
เอาเอาเอาสองเตะตกด้วย
อ้าว ตกจ้อยอ่าบ่ได้
โอ้ยตกครับตัวหนึ่ง
นี่ปลา
โอ้ แต้มแรกแหงมาครับ
นี่ตัวแรกมันหมานครับ
โอ้ยหลุดซ้ำ ตัวแรกครับ
ตัวได้กินนะครับ
ตัวน้อยๆครับ พอปิดก่อน
ปลายังนี่
เอามาเบิ้งรอบสองครับเอาหมุนพลังชัย คือบ่เฮา ไหนมีตุ๊กๆไหม
อุ้ย
เบาๆเบาๆ ไหน
ได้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 
โอ้ตัวหนึ่งครับเบาๆเบาๆ มาแล้วแต้มหนึ่ง ว้าว มาแล้วครับแต้มหนึ่ง แต่กับเข่าละตัวนี่ ครับแต้มสวยๆเลยครับ
พี่วันใช้อยู่ มาดูครับช่างหวานแห ว้าวได้หลายตัวแล้วครับ
ครับก็ย้ายมาอีกหม่องหนึงเนาะครับเนาะหม่องนี้เป็นเขื่อนโคกเวงครับ ก็บรรยากาศสวยๆเนาะครับเนาะ ได้บ่หลายครับปลาบ่ค่อยกินเนาะครับเนาะก็ ลงหว่านแหก็บ่ได้ครับ
มือเอาอะไร มันคืออะไร
ครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ
มันคืออะไร
ครับชมบรรยากาศนำกันครับสวยๆเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ วางไว้สองสองคันเนาะครับเนาะก็สิมา อ่าก่อไฟครับ อันนี้ก็เตรียมนะครับเนี่ย เตรียมสิก่อไฟ อ่าจีปลากินข้าวเที่ยงเนาะ ครับเบิ่งเด็กน้อยเริ่ม เริ่มหิวข้าวแล้วครับ
ยืนทำ
ปลามันก็บ่อนอยู่เองครับแต่บ่ฮู้ว่ามันสิกินบ่กินเนาะครับเนาะก็ถ้าเบิ่งชมนำกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะว่าสิได้ ได้ปลาย่างกินข้าวบ่แต่มันก็ได้แล้วแหละครับปลาย่างกินข้าวเนาะครับเนาะว่าสิได้ปลากลับบ้าน เป็นกับข้าวอยู่บ้านบ่นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวตามชมนำกันไปเรื่อยๆครับว่า สิได้ หลายบ่ครับหรือสิ มีของติดมือกลับบ้านบ่เนาะครับเนาะ ครับตามชมนำกันไปเรื่อยๆครับ ครับบรรยากาศสวยๆครับ ชมบรรยากาศ ไปนำกันครับ ยืนตีปลาอยู่ครับนั่น <laughs> มาตกปลาขาวไม่ได้เลยครับ
อ่าแล้ว ต่อไปเรื่องสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ เออตาไหนเล่าแล้วนะ ไปมาได้ง่าย
ครับปฏิจี้ป้าให้เด็กน้อยกินข้าวก่อนครับ
จากนั้นก็มาวางแท่นอาชีพทำให้ชาวบ้านสามารถปักปั๊มลูกกันได้เอง แต่สิ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยสำหรับการปักปั๊มลูก
ปลาขาว จีเลยครับบ่ต้องย่างครับ
นั่นก็คือเตียง เมื่อสถานที่พร้อมแล้ว ก็ได้เวลาลักพาตัวคู่บ่าวสาว ซึ่งมีการคัดสรรคุณสมบัติมาอย่างดี โดยการเลือกคนที่อยู่ใกล้ และพามาง่ายที่สุดเพื่อมาทำหน้าที่อันทรงเกียรติ พอทั้งคู่ได้มาถึงแล้ว ผมก็พาไปเทรนงาน และได้แจกข้าวคนละชุด เป็นของขวัญร่วมยินดีที่มาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่แรกของโรงงาน แต่เจ้าสาวไม่ยอมรับข้าวจากผม เออก็ประหยัดดีเหมือนกันไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร
แต่ปลากดตัวหนึ่งครับ
ผมแลกเป็น emerald ก็ได้ ผ่านไปได้ไม่นาน เจ้าสาวก็ได้ให้กำเนิดลูกมา ผมจะตั้งชื่อให้ว่าเจ้าเปียกละกัน วาร์ปกลับมาที่บ้านอย่างกันในละคร ผมเปลี่ยนอาชีพให้เจ้าเบิ้ม blacksmith ให้กลายเป็นช่างปรุงยา จากนั้นก็มาปั๊มเวลกับเนื้อเน่าเพราะต้องการขวด
บ่มีเกลือเลยครับ
เอ็กซ์ พี กับตาเจ้ามืดก่อนจะขึ้นลิฟต์น้ำมาด้านบน
จีเลย
แวะมาเล่นตบแปะกับเจ้าปอน้องชายเจ้าเปียก นี่ขนาดวันเดียว
เด็กน้อยก็พากันนั่งเล่นอยู่ครับ <laughs> เริ่มหิวข้าวแล้ว จะมีกับข้าวกับข้าวก็ไม่มี น้ำพริก ครับก็มาหาปลาบ่ได้เนาะครับเนาะก็ถือว่าเอ่อคลิปนี้ก็มาเอา บรรยากาศครับ ก็พาเด็กน้อยมาเล่นเนาะครับเนาะก็ปิดเทอมครับแต่สิไปหา คลิปมาได้ครับ ครับเดี๋ยวรอปลาสุกก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมากินข้าวนำกันครับ หิวข้าวแห้งหิวข้าวแห้ง
อืม
อ่ะอ้วน เบิ่งกลางน้ำเด้อ
อืม
น้ำจิ้มได้มาจากร้านพี่แปดแสนครับ เอาเอิญเขากินน้ำจิล่ะมาเด้อกินข้าว
ตรงกลางวันไหนอะ
มาเด้อกินข้าว
เออทิ้งมาได้ก็ทิ้งไปเป็นหยัง
เสียงคืออื่นคอยเลยมา <laughs> ยานเหมือนบ่
หิวข้าว
ยานเหมือนติล่ะ
เออครับผมครับผม
มาแล้ว ค่อยๆทำเอง
แสบบ่หัวหน้า
แซ่บ อืม
<laughs> แกะกินดีๆแกะกินดีๆกลางเด้อ นี่แหละพัทยา บางแสน <laughs> ชายทะเล
โอ้ปวดแขน พี่แข็ง